Taste and see.
เส้นบางๆระหว่างการรักตนเองกับการเห็นแก่ตัวอยู่ตรงไหน บางครั้งเส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้ก็บางจนเราแทบจะมองไม่เห็น วันนี้เราจะมา Unbox ความจริงที่จะทำให้มุมมองการรักตนเองของเราเปลี่ยนแปลงไป
Taste and see. Taste
มีคนเคยถามผมว่าเมื่อพระเยซูสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารักตนเองมากเกินไปแล้ว ในพระธรรมมาระโกบทที่ 12 ข้อ 30 ถึง 31 พระเยซูทรงตรัสว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิต สุดใจ สุดกำลัง และสุดความคิด และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แล้วอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการรักตนเองกับการเห็นแก่ตัว ผมมีข้อคิดให้พี่น้อง 3 ประการด้วยกันครับ ประการแรกก็คือเราเริ่มต้นอยู่ที่เราวางใครไว้เป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา คนที่รักตนเองอย่างถูกต้อง เขาจะวางพระเยซูไว้เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเขา และเขาจะมีมุมมองของการเห็นคุณค่าตนเองตามแบบฉบับที่พระเจ้าทรงสร้างเข้ามา ในขณะที่คนเห็นแก่ตัว เขาจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเขา และเขาจะมองทุกอย่างของโลกนี้ผ่านเลนส์ที่เรียกว่าตัวฉัน และข้อคิดประการที่2นะครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่การให้และการรับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 16 ถึง 22 เป็นเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย และพระเยซูได้ท้าทายเขาไปขายทรัพย์สมบัตินั้นเพื่อแจกจ่ายให้กับคนยากจน แต่เขาเลือกที่จะเก็บไว้เป็นของตน ในขณะที่พระเยซูคริสต์ได้สอนไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 25 บอกว่า เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคนนั้นจะได้ชีวิตรอด บทเรียนจากพระคัมภีร์ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูทรงรักด้วยการให้ แต่เศรษฐีหนุ่มติดกับดักการเห็นแก่ตัวด้วยการเก็บ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ นี่คือหลักการของพระคัมภีร์ เพราะนั้นการรักตนเองที่แท้จริงคือการรักในแบบที่จะทำให้ตัวเรากลายเป็นคนที่ให้ได้มากขึ้น และข้อคิดประการที่3นะครับ เครื่องมือแบ่งที่แม่นยำของการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัว ดูที่เจตนาและผลลัพธ์ครับ คนที่รักตัวเองอย่างถูกต้องจะทำให้เขาสามารถที่จะรักพระเจ้าและรักผู้อื่นได้มากขึ้น แต่คนที่เห็นแก่ตัวนั้น เขาจะหมกมุ่นอยู่ที่ตัวเองและละเลยคนอื่นไป พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงรักเรา และพระเจ้าปรารถนาที่เรารักตนเองในแบบที่ถูกต้อง ที่จะสามารถรักพระเจ้าและรักคนอื่นได้อย่างมากขึ้น วันนี้ผมหวังว่าพี่น้องจะเป็นคนที่สามารถที่จะรักตัวเองได้อย่างถูกต้องในแบบฉบับที่พระเจ้าทรงสร้างพี่น้องมานะครับ